ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในฤดูฝน มีการเตรียมปักดำกล้าข้าว ทุกครอบครัวจะออกไปไถนาเตรียมการเพาะปลูก มีครอบครัวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำพร้าพ่อ ก็จะออกไปปฏิบัติภารกิจเช่นเดียวกัน วันหนึ่งเขาไถนาอยู่นานจนสายตะวันขึ้นสูงแล้ว เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าปกติ และหิวข้าวมากกว่าทุกวัน ปกติแล้วแม่ผู้ชราจะมาส่งข้าวให้ทุกวันแต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติเขาจึงหยุดไถนาเข้ามาพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ ปล่อยเจ้าทุยไปกินหญ้า สายตาเหมือนมองไปทางบ้านรอคอยแม่ที่จะมาส่งข้าวด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจยิ่งสายตะวันขึ้นสูงแดดยิ่งร้อนความหิวกระหายยิ่งทวีคูณขึ้น ทันใดนั้นเขามองเห็นแม่เดินเลียบมาตามคันนาพร้อมกับกล่องข้าวน้อยเขารู้สึกไม่พอใจที่แม่เอากล่องข้าวน้อยนั้นมาช้ามากด้วยความหิวกระหายจนตาลายอารมณ์พลุ่งพล่านเขาคิดว่าในกล่องข้าวน้อยนั้นคงกินไม่อิ่มเป็นแน่จึงเอ่ยต่อว่าแม่ของตนว่า อีแก่มึงไปทำอะไรอยู่ถึงมาส่งข้าวให้กูกินช้านักกล่องข้าวก็เอามาแต่กล่องน้อยๆกูจะกินอิ่มหรือ ผู้เป็นแม่เอ่ยปากตอบลูกว่า ถึงกล่องข้าวจะน้อยแต่ก็น้อยต้อนแต้นแน่นในดอกลูกเอ๋ยลองกินดูก่อน ด้วยความหิวความเหน็ดเหนื่อยความโมโหหูอื้อตาลายไม่ยอมฟังเสียงใดๆเกิดบันดาลโทสะอย่างแรงจึงคว้าไม้เข้าตีแม่ที่แก่ชราลงแล้วเดินไปกินข้าวจนอิ่มแต่แล้วข้าวยังไม่หมดกล่องจึงรู้สึกผิดชอบชั่วดีรีบไปดูอาการของแม่และเข้ามาสวมกอดแม่ชายหนุ่มร้องไห้โฮสำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตนด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบเมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้วขอร้องชักชวนญาติมิตรชาวบ้านช่วยกันปั้นอิฐก่อเป็นธาตุเจดีย์บรุษอัฐิแม่ไว้จึงให้ชื่อว่าธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่จนตราบทุกวันนี้